ขอ,อย่าดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซูวันนี้ตรงกับวันที่7เดือนตุลาคมพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน 1. เปโตบทที่5ข้อที่6ข้อที่7ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลง ภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันครวนจงละความกวนกวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่118ข้อที่24ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า นี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเปลมปรีและยินดีในวันนั้นและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 1. เทสโลนิกาบทที่5ข้อที่18ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสเพื่อท่านทั้งหลายอาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงละความกังวลทุกอย่างไว้กับเราเพื่อที่เจ้าจะได้ยินเสียงของเราจงวางใจมอบทุกสิ่งที่เจ้ากังวลไว้ในหัดของเราเพราะการทำเช่นนี้จะเป็นการเปิดทางให้เจ้าเข้ามาแสวงหาพักของเราได้โดยไม่มีสิ่งใดกีดขวาง จงยอมให้เราปลดปล่อยเจ้าจากความกลัวที่ซ่อนลึกอยู่ในใจลูกเอย๋ยจงนั่งลงเงียบๆอยู่กับเราเถิดให้ความสว่างของเราส่องอยู่เหนือเจ้าและขับไล่ความมืดมิดออกไปเสีย จงยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันและจำไว้ว่าเราควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่งในชีวิตเจ้าจงเปลมปลีและยินดีในวันนี้ที่เราได้สร้างไว้และวางใจในการสถิตยอยู่ด้วยของเราลูกเอ๋ยอย่าให้ใจเจ้าขุนเคืองหรือนึกเสียดายกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแต่จงขอบคุณเราในทุกกรณี จงวางใจในเราและอย่ากกลัวเลยจงขอบคุณเราและเข้ามาพักสงบอยู่ในอำนาจควบคุมสูงสุดของเราอาเมนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ